สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาพบกันกับการ เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับเรากำลังศึกษา เรียนรู้บุคคลในพระคัมภีร์นะครับเพื่อการที่เราจะได้นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าในความเชื่อนะครับมีตัวอย่างแบบอย่างอะไรบ้าง นะครับซึ่งในช่วงเวลานี้พวกเรายังเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถวายนะครับที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับทั้งผู้ถวายและก็เครื่อง บูชาถวายนั้นนะครับเรามีต้นแบบของผู้ถวายที่พระเจ้าทรงพอพระทัยก็คืออาเบลนะครับ วันนี้วัน เสาร์นะพี่น้องครับวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 2021 ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้านะครับ ตัวอย่าง คำสอนหรือคำแนะนำนะครับบทเรียน ที่เกี่ยวข้องกับการถวายนะครับอยู่ในยุคของโมเสสนะเดี๋ยวเราจะได้มา พิจารณาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันว่าในยุคของโมเสสนะครับซึ่งเริ่มมี ประชากรมากแล้วนะครับชุมชนของพระเจ้า ใหญ่โตแล้วนะครับนะมีผู้คนมากมายหลังจากกลับมาจากการเป็นทาสนะครับที่ประเทศอียิปต์ 430 ปีมีประชากรมากมายนะเพราะฉะนั้นการถวายในยุคของโมเสสนั้นเป็นอย่างไรนะครับให้เรามาพิจารณาเรียนรู้ด้วยกัน เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทเพลงหนึ่งในเพลงเขาเรียกว่าเพลงของคริสตจักรสัมพันธ์นะครับในเล่มนี้นะครับพี่น้องคริสตจักรภาคกลางก็มีใช้นะครับ เพลงที่256ชื่อเพลงว่าถวายกายและจิตนะครับ ให้เราร้องเพลงด้วยกันนะครับนมัสการพระเจ้า ขอถวายทั้งกายและจิต แด่องค์พระคริสต์ผู้เดียวทรัพย์สินทรัพย์มอบกับทรงชัย พระองค์ทรงให้เรามา สมควรที่เราจะขอบคุณ แม้มีน้อยมากก็อย่าห่วงห่วงขอทำใจกว้างเจือจุนพระองค์การุณประทานให้มาให้เรานำมาถวายพระองค์ ขอจงอย่าตนีที่เหนียว เพื่อนำไปค้ำจุนเลี้ยงดูคนยากได้มากจริงเชียวเพื่อชาวโลกจะรู้ว่าเรากลมเกลียว เลี้ย แลช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันความรักเพิ่มพูนเพราะเราอบอุ่นในพระคุณพระเยซูเพราะเราอบอุ่นในพระคุณพระเยซูขอถวายทั้งกายและจิต แด่องค์พระคริสต์ผู้เดียวทรัพย์สินทรัพย์มอบกับทรงชัย พระองค์นั้นให้เรามา สมควรที่เราจะขอบคุณ แม้มีน้อยมากก็อย่าห่วงห่วงก็ทำใจกว้างเจือจุนพระองค์การุณพระท่านให้มาให้เรานำมาถวายพระองค์ขอจงอย่าตนีที่เหนียว เพื่อนำไปค้ำจุนเลี้ยงดูคนยากได้มากจริงเชียวเพื่อชาวโลกจะรู้ว่าเรากลมเกลียวเลี้ยวแลช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันความรักเพิ่มพูนเพราะเราอบอุ่นในพระคุณพระเยซูเพราะเราอบอุ่นในพระคุณพระเยซู ครับก็เป็นบทเพลงที่มีจังหวะสนุกสนุกนะครับแต่ว่าก็มีความหมายที่ดีด้วยนะครับบทเพลงบอกว่าขอถวายทั้งกายจิตใจแด่องค์พระเยซูคริสต์ผู้เดียวนะครับทรัพย์สินทรัพย์ทุกอย่าง มอบกับพระเจ้าผู้ทรงชัยเพราะว่าพระเจ้าทรง ประทานให้กับเรามานะครับ และบอกว่าสมควรที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้านะครับแม้มีน้อยมากก็อย่าห่วงหวงไม่ให้หวงนะฮะให้ทำใจกว้าง เจือจุนพระองค์การุณประทานให้เราถวายพระองค์อย่าตนีทีเหนียวนะครับเพื่อจะเป็นพระพรให้แก่ผู้คนมากมาย และก็เพื่อชาวโลกจะได้รู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ เราอบอุ่นเราชื่นชมยินดีในพระคุณของพระเจ้าโดยการยินดีที่จะมอบถวายนั่นก็เป็นบทเพลงที่มีความหมายดีนะครับพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนที่เราจะได้ มาพิจารณาถึงพระคำของพระเจ้าที่จะเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์ สำหรับโอกาสที่ข้างหลายได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าที่ เกี่ยวข้องกับการมอบถวายแด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเรารู้ว่าพระเจ้าทรงมี พระคุณต่อชีวิตของเรา ทุกอย่างที่ข้างหลายมีอยู่นั้นก็เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานและจัดเตรียม เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้ชีวิตของข้างหลายนั้นเป็นพระพร และแน่นอนการที่จะเป็นพรนั้นก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะมอบให้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพระคำของพระองค์ที่จะได้เรียนรู้ด้วยกันพระวจนะของพระเจ้าที่จะเป็นบทเรียนในการที่เราทั้งหลายจะเข้าใจและก็ปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าและขอการอวยพรซึ่งมาจากพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะพิจารณา จาก พระวจนะของพระเจ้านะครับในยุคของโมเสสนะฮะโมเสสก็เป็นยุคที่ชนชาติอิสราเอลนั้นได้เพิ่มทวีมากแล้วนะครับนะ จากโคเชนเมืองโคเชนที่เข้าไปก็มียาโคบแล้วก็ลูกหลานก็ประมาณ70คนใช่ไหมครับในยุคที่ โยเซฟนะครับเป็นผู้ ปกครองนะ เป็นรองฟาโรห์เลยทีเดียวนะครับพระเจ้าก็ยกชูอย่างมากนะครับอยู่ที่นั่น430ปี นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ เมื่อออกมาจากประเทศอียิปต์นั้นก็มี จำนวนมากทีเดียวนะครับมหาศาลเป็นคาราวานเป็นกองทัพใหญ่เลยนะครับ อันนั้นก็เป็นการนำของโมเสสใช่ไหมครับแล้วก็เป็นยุคที่เริ่มมีกฎระเบียบต่างๆนะครับที่พระเจ้าได้ทรง กำชับบัญชานะให้มีนะครับว่าจะเป็นเต็นท์นัดพบเรื่องพลับพลานะครับมีกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆมีกลุ่มคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ในการปฏิบัติรับใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีกฎระเบียบมากขึ้นนะครับไม่เหมือนแรกๆแล้วนะครับ ถึงทุกวันนี้คริสตจักรก็มีกฎมีระเบียบเหมือนกันใช่ไหมครับก็อาจจะลองดูว่าเราจะมีบทเรียนอะไรที่นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เอาละครับเราดูพระวจนะของพระเจ้าที่อยากจะนำมา พิจารณาร่วมกันก็อยู่ในพระธรรมอพยพเราเริ่มที่อพยพบทที่ 25 อยากจะอ่านข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 นะครับพระธรรมอพยพบทที่ 25 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 พระคำของพระเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนี้นะครับ ให้อิสราเอลนำเครื่อง บูชาถวาย ฝ่ายพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงสั่งชนชาติอิสราเอล ให้นำของมาถวายแก่เราน้องสังเกตนะครับพระเจ้าบอกว่าจงสั่งนะชนชาติอิสราเอลให้นำของมาถวายแก่เรา ของนั้นให้รับมาจากทุกๆคนที่เต็มใจถวาย ของถวายซึ่งเจ้าจะต้องรับจากเขาก็คือทองคำเงินทองสำริดด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มผ้าป่านเนื้อดีและขนแพะ หนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง เน้นด้วยนะหนังแกะตัวผู้นะแกะตัวเมียไม่เอานะ หนังทาคัช และไม้กระถินเทศ นะครับไม้กระถินเทศ น้ำมันเติมประทีปเครื่องเทศปรุงน้ำมันสำหรับเจิม เครื่องเทศปรุง น้ำมันสำหรับเจิมมีน้ำมันสำหรับเจิมด้วยนะน้ำมันเติมประทีปก็เป็นอีกอันหนึ่งน้ำมันสำหรับเจิมก็อีกอันหนึ่งนะ และปรุงเครื่องหอมนะครับ แก้วโกเมนนะมีแก้วด้วยนะแก้วสำหรับฝังในเอโฟดและทับทรวง แล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการ ถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา แบบอย่างพลับพลาและเครื่องทั้งปวงของพลับพลานั้นเจ้าจงทำตามที่เราแจ้ง ไว้แก่เจ้านี้ทุกประการ โอ้พี่น้องครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถวายในยุคโมเสสนี้นะครับก็ได้เรียนรู้อย่างนี้นะฮะในข้อที่2เนี่ยเราเห็นว่าเป็นคำสั่ง ครับพระเจ้าบอกว่าจงสั่งชนชาติอิสราเอลไปเป็นคำสั่งนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกไม่สั่งเนี่ยนะครับนะก็อาจจะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับอาจจะไม่มีการปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นให้เป็นคำสั่งนะ ให้เป็นคำสั่ง แต่เราเห็นว่าการสั่งให้ทำเนี่ยไม่ใช่การบังคับ พี่น้องครับการสั่งแบบบังคับนี่เป็นอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าการสั่ง ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้โดยไม่บังคับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์นี้บอกว่าแม้ว่าสั่งให้อิสราเอลเนี่ยนำมาถวาย นะไม่ใช่อยู่เฉยๆนะอิ่มหมีพรีมันเต็มบ้านเต็มเมืองของตัวเองแล้วก็ไม่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลยไม่ใช่เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยบอกว่าให้ไปสั่งเขา นะครับ แต่ว่าที่จะรับเอาสิ่งของนั้นนะครับที่มาถวายเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่า ของนั้นให้รับมาจากทุกคนที่เต็มใจถวาย อันนี้พอเข้าใจได้แน่นอนนะฮะ สั่งเนี่ยเป็นคำสั่งไปทุกคนนะอิสราเอลทุกคนเลยนะได้ยินได้ฟังทุกเผ่าทุกหมู่นะได้ยินกันทั่วหน้าว่าพระเจ้าต้องการอย่างนี้อย่างนี้สั่งให้ถวาย แต่ว่าที่จะรับเอาเนี่ยไม่ใช่รับของทุกคน รับเฉพาะคนที่เต็มใจถวาย ใช่ไหมนั้นมีคำสั่งออกไปแล้วถ้าไม่เต็มใจเนี่ยนะเอามาแบบไม่เต็มใจเนี่ยไม่รับพระเจ้าบอกไม่ให้รับนะ เพราะฉะนั้นตะกี้นี้เราร้องเพลงว่า มีน้อยมากก็อย่าห่วงหวงใช่ไหมครับทำใจกว้างเจือจุน อย่าตนีทีเหนียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณห่วงสิ่งของเหล่านั้นแล้วก็ตระหนี่ทีเหนียวหมายความว่าขี้เหนียวไม่ยอมให้ ถ้ามีท่าทีแบบนี้พระเจ้าบอกว่า อย่ารับมาอย่ารับมานะ นั้นของนั้นให้รับมาจากทุกคนที่เต็มใจถวาย นะนั้นจะมากจะน้อยไม่เป็นไรถ้าเขาเต็มใจถวายก็รับมาอันนี้ก็เป็นที่พระคัมภีร์ได้สอนเรานะครับ ในข้อที่3ถึง7เนี่ยก็เป็นสิ่งของต่างๆนะครับ ดูเหมือนว่าสิ่งของต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นของที่จำเป็นสำหรับเรื่องของสถานนมัสการนะจะเป็นพระพลานะครับ นะเป็นของที่จำเป็น เราดูสิครับมีอะไรบ้าง ก็มี ในข้อ3บอกว่าทองคำเลยไม่ทราบว่าเอามาทำอะไรนะอาจจะมีเครื่องบางอย่างที่ต้องใช้ทองคำนะตามที่พระเจ้าออกแบบไว้นะในข้อ9บอกว่าให้ทำตามแบบนะเพราะฉะนั้นบางอย่างอาจจะต้องใช้ทองคำนะข้าพเจ้าไม่ทราบว่าใช้ทำอะไรบ้างนะทุกวันนี้เราใช้ทองคำไหม ใครให้ทองมาก็ขาย <laughs> เป็นเงินอย่างเดียว นะครับไม่รู้จะเอาทองมาทำอะไรนะแต่ว่าเวลานั้นมีทองคำมีเงิน แล้วก็มีทองสำริดด้วยนะครับ มีพวกด้ายด้วยนะครับเส้นด้ายเนี่ยนะครับเส้นด้ายผ้านะฮะ มีด้ายสีฟ้านะกำหนดสีไปด้วยสีม่วงสีแดงเข้ม นะครับมีด้ายด้วยนะที่ต้องใช้ แล้วก็ มีเกี่ยวกับผ้าด้วยนะครับผ้าป่านเนื้อดีนะครับผ้าป่านก็ต้องเป็น ผ้าป่านเนื้อที่มันดีๆนะ และขนแพะ นะขนแพะ ในข้อ5บอกหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง หนังแกะตัวผู้นะอย่าไปเอาหนังแกะตัวเมียมานะเอาหนังแกะตัวผู้ ย้อมสีมาด้วยสีแดง นะครับหนังทาคัช นะครับทาคัชหนังทาคัชก็บอกว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะ นะครับ นะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเป็นหนังสัตว์ชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ไม้กระถินเทศมีไม้กระถินเทศ น้ำมันเติมประทีปนะครับน้ำมันเติมประทีปก็คือน้ำมันเติมคันประทีปเติมตะเกียงเนี่ยนะ จะเป็นน้ำมันมะกอกหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าเติมน้ำมันให้มันมีความสว่าง แล้วก็เครื่องเทศ ปรุงน้ำ เครื่องเทศปรุง มาปรุงทำอาหารหรือเปล่า น้ำมันสำหรับเจิมมีน้ำมันสำหรับเจิมด้วยนะแสดงว่ามีพิธีการเจิมก็ต้องใช้น้ำมันเจิมนะ เอาน้ำมันคันประทีปนี่ไปเจิมไม่ได้นะครับคนละอย่างกันนะ และปรุงเครื่องหอมมีเครื่องหอมด้วยเครื่องปรุงเครื่องหอม แก้วโกเมนและแก้วสำหรับ ฝังในเอโฟดและทับสวงอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเครื่องแต่งตัวของพวกปุโรหิตนะ นั้นก็จำเป็นต้องใช้มีแก้วนะ แก้วก็พวก อะไรนะฮะจิวเวลรี่ใช่ไหมที่สวยงามนะครับเพชรนิลจินดาทั้งหลายแต่นี่ก็เป็นแก้วโกเมน นะครับ แล้วอันนั้นก็เป็นสิ่งของนะพี่น้องก็เป็นสิ่งของที่ ว่าจำเป็นแล้วก็สำหรับที่ สถานนมัสการนะฮะหรือว่าพระพราได้ใช้เป็นสิ่งจำเป็นให้เอาของพวกนี้มาถวาย นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสถานนมัสการ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ข้าพเจ้าก็คิดถึง ตอนที่มา ก่อนที่จะมาอยู่ ที่คริสตจักรแห่งนี้นะครับสัมพันธ์มโนรมก็จนถึงทุกวันนี้ก็ได้เห็นว่าที่คริสตจักร น่ารักมากนะครับนะ มีพี่น้องที่ เรียกว่าอยากจะ นำสิ่งของที่จำเป็นมานะครับข้าพเจ้าก็ไปดูในตู้เก็บของนะครับเป็นตู้ ที่ห้องครัว ก็ผลปรากฏว่าในนั้นมีพวกเครื่องครัวครับเครื่องครัวที่มันจำเป็นต้องใช้น้ำมัน น้ำปลาเกลือ อะไรเหล่านี้ครับน้ำตาลทรายข้าวสาร ที่เกี่ยวข้องกับ จำเป็นสำหรับครัวที่จะใช้เป็นเครื่องปรุง เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย ข้าพเจ้าก็ถามว่าแม่อันนี้ แม่อันนี้ เงินใคร <laughs> เขาบอกว่าก็เงินส่วนตัว นะครับแล้วใครสั่งให้ซื้อมา ไม่ได้สั่ง รู้ว่าต้องใช้ ก็ซื้อมาแล้วก็มาถวายพระเจ้า นะครับเงินก็ถวายแต่ว่าถวายในถุงแต่ว่าอันนี้ก็อยากจะนำสิ่งของมาถวายนะครับเพื่อแม่ครัวจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อ ผลปรากฏว่าช่วงนี้แม้แต่ช่วงนี้นะครับพี่น้องก็โบสถ์ปิดนะแต่ว่าเครื่องครัวเนี่ยเต็มเลยนะฮะเครื่องปรุงนะ เราทำเคาน์เตอร์ห้องครัวใหม่ นะครับ เมื่อวานพี่น้องก็มาดูว่าห้องครัวก็เสร็จแล้วนะ อาจารย์ก็ทำอ่างล้างจาน เสร็จแล้วแม่อยากจะมาทำครัวผลปรากฏว่าเปิดเข้าไปในไอ้ชั้นซิงค์ที่เราทำนะเป็นเคาน์เตอร์มีของเต็มไปหมดในนั้นนะครับ น้ำมันพืชนะเป็นลังๆพี่น้องก็นำมาถวาย ก็คล้ายกันนะในสมัยนั้นก็โมเสสนะครับก็มีพี่น้องก็นำเอานี้นะเพราะฉะนั้น นี่เป็นคำสั่งนะฮะอย่างอื่นไม่ต้องนะเพราะว่าอันนี้มันจำเป็นนะอย่างเช่นทองคำเงินทองสำริดพวกนี้มันจำเป็นนะเพราะฉะนั้นสั่งให้เอานี้มานะอย่างอื่นอย่าเอามาเพราะเอามาก็ใช้ไม่ได้ นะเอาที่มันจำเป็นที่ต้องใช้นี้มาก็ขอบคุณพระเจ้าก็ พี่น้องเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะในคริสตจักรต่างๆนะครับก็ไม่เพียงแต่เอาเงินมาถวายบางคนบอกไม่มีเงินไม่มีเงินไม่ต้องเอาเงินเอาเมื่อก่อนนะครับเราอยู่คริสตจักรแถวๆบ้านไร่นะฮะพี่น้องก็เอาข้าวสารมาเอาฟักแฟงแตงกวาเอาอะไรก็ได้มาให้ผู้รับใช้พระเจ้านะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าตามสถานการณ์นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็ได้เรียนรู้นะครับ และในข้อที่8พูดถึงการถวายอีกอันหนึ่งก็คือ แล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เรา พระเจ้าต้องการให้มีอะไรครับให้สร้างสถานนมัสการ นะสถานนมัสการ ที่จะเป็นที่ที่ พี่น้องมานมัสการพระเจ้านะครับให้มีสถานนมัสการพระเจ้านั่นเองนะครับไม่ใช่ตามบ้านนะอันนี้เป็นสถานนมัสการ ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเราก็มีสถานนมัสการก็มีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้ดีขึ้นทำให้ใช้การได้ดีนะฮะอันไหนที่มันสึกหรอเสียหายก็มีการซ่อมแซมนะครับฝนรั่วฝนซึมน้ำซึมก็เราเองก็พยายามจัดนะครับถ้ามันคับแคบก็มีการขยับขยายก็มีโครงการในการที่จะกระทำ นะหรือแม้แต่เรื่องของการ เก็บเงินสะสมไว้นะครับสำหรับการซื้อที่ดินหรือการที่จะสร้างสถานนมัสการใหม่ในอนาคตก็เป็นเรื่องที่คริสตจักรของเราก็ได้ มีความคิดร่วมกันทำอยู่นะครับยังมีเงินในการจัดการเรื่องนี้นั่นก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้มีการดูแลนะครับสถานนมัสการ แม่ข้าพเจ้าเมื่อคิดถึงเรื่องสถานนมัสการนี่บางโบสถ์ที่เราได้เห็นนะฮะบางคริสตจักรก็ทำอย่างดีสวยงามดีแต่จริงๆแล้วพี่น้องครับมีอยู่หลายที่เหมือนกันนะได้ชื่อว่าเป็นคริสตจักรแต่ไปดูสถานนมัสการแล้ว มันมองไม่ออกมันแยกไม่ออกว่าเป็นสถานนมัสการนะข้าพเจ้าก็ได้ไปสัมผัสมาเหมือนกันบอกโอ้โหอันนี้เหรอสถานนมัสการมันไม่ใช่เนี่ยมันเหมือนที่จอดรถมันเหมือนกับ ห้องเก็บของนะมันไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่บอกว่าเป็นสถานนมัสการ นะครับพี่น้องเวทีไม่มีฉากไม่มีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับพิธีอะไรได้เลยมันเหมือนร้านที่มานั่ง อะไรครับพักผ่อนนั่ง คุยกันเป็นศาลาไม่เชิงศาลาด้วยเป็นกระต๊อบเป็นโอ้มันไม่สวยงาม นะเพราะฉะนั้น เราเห็นว่าการถวายแด่พระเจ้าสำคัญนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือการที่ให้เขาสร้างสถานนมัสการ นะครับ พระเจ้ามีน้ำพระทัยที่จะให้มีสถานนมัสการที่คนสามารถที่จะเข้ามาคนสามารถที่จะสังเกตและก็เห็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็น พระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้มีสถานนมัสการพระคัมภีร์ยังบอกว่าเมื่อสร้าง สถานนมัสการพระเจ้าแล้วเพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา เรารู้ว่าในสถานนมัสการหรือพระวิหารใช่ไหมครับมีห้องอภิสุทธิสถานห้องวิสุทธิสถานนะมีห้องอภิสุทธิสถานก็เป็นที่ประทับของพระเจ้า นะครับมีอะไรต่างๆที่เก็บไว้ในนั้นพระเจ้าบอกว่าถ้ามีสถานนมัสการเพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา แม้ว่าพี่น้องอาจจะตีความหมายว่าคริสตจักรหมายถึงตัวบุคคล ก็ใช่อยู่นะครับและบางคนก็บอกว่า 2-3 คนประชุมกันที่ไหนพระเจ้าก็อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมีโบสถ์ก็ได้เราก็ประชุมกันตามบ้านก็ได้พี่น้องต้องชัดเจนในเรื่องนี้นะครับหมายความว่า ก็ไม่เถียงแล้วนะครับว่าเราคือวิหารของพระเจ้าแล้วก็ที่เราประชุมกันนั้นสำคัญกว่าสถานที่แต่สถานที่นั้นมีจริงนะครับพระวิหารมีจริงสถานนมัสการพระเจ้ามีจริงและพระเจ้าก็มีน้ำพระทัยที่จะให้มีสถานนมัสการ นั้นให้เราเอาใจใส่เรื่องของสถานนมัสการ นะครับ ขอบคุณพระเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ให้เขาถวาย และก็ในข้อที่20ในข้อที่9ในข้อที่9ขออภัยครับข้อที่9ยังพูดถึงด้วยว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานนมัสการหรือว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งของต่างๆที่นำมาถวายนั้นก็ให้ทำตามแบบด้วย ในข้อ9บอกว่าแบบอย่างพระพลาและเครื่องทั้งปวงของพระพลานั้นเจ้าจงทำตามที่เราแจ้งไว้แก่เจ้านี้ทุกประการมีแบบนะ แบบของพระพลาแบบของเครื่องใช้ต่างๆนั้นก็การถวายแด่พระเจ้านั้นต้องทำตามที่พระเจ้านั้นก็ได้ กำหนดไว้ด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับนี่เป็นบทเรียนที่ดีมากๆที่เราก็ได้เรียนรู้ นะครับ มีเวลา อีกนิดนึงจะพอไหมเดี๋ยวเกรงว่าจะยาวเกินไปเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับโมเสสเนี่ยก็ยังมีต่ออีกนิดนึง ดีไหมฮะวันพรุ่งนี้ต่ออีกนิดนึงได้ไหม น่าจะเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะไม่อยากจะรบกวนเวลาของพี่น้องมากเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเอาละครับสำหรับบทเรียนวันนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าการถวายในยุคโมเสสเนี่ยเราเห็นว่าพระเจ้าสั่ง นะครับและสิ่งที่พระเจ้าสั่งพระองค์ไม่ได้บังคับให้ทำแต่ว่าพระองค์จะให้เขารับจากทุกคนที่เต็มใจในการถวาย และสิ่งของที่นำมาถวายนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับที่จะใช้ในเรียกว่าสถานนมัสการพระเจ้าพระพลานะฮะเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งแล้วก็กำหนดว่าเอาอะไรมาเอาอะไรมาเอาอะไรมานะครับ สิ่งที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามานะแต่สิ่งที่จำเป็นนั้นก็ให้นำมานะครับเป็นของที่จำเป็นที่ต้องใช้นะแล้วก็ให้มีสถานนมัสการ นะครับเพื่อพระเจ้าจะอยู่กับเขาและก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานนมัสการหรือว่าสิ่งของทั้งหลายที่นำมานั้น ในการปฏิบัตินั้นก็ให้ทำตามแบบที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ขอบคุณพระเจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็ได้เรียนรู้นะครับก็ขอให้เราเองก็นำเอาสิ่งนี้มาเป็นประยุกต์ใช้นะในบทเรียนให้กับเรานะครับในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอบคุณสำหรับการเรียนรู้ด้วยกันในวันพรุ่งนี้เรากลับมาวันพรุ่งนี้ขออภัยวันพรุ่งนี้เป็นวันสะบาโตนะครับวันอาทิตย์เราไม่ได้แบ่งปันแบบนี้นะฮะก็จะใช้ Facebook นะครับไลฟ์สดกับพี่น้องที่เป็นสมาชิกคริสตจักรสัมพันธ์มโนรมนะฮะ วันจันทร์นะครับวันจันทร์เดี๋ยวเรากลับมาพบกันเรียนรู้ด้วยกันต่อไปเกี่ยวข้องกับการถวายยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะฮะยังมีอีกมากขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ